ทีนี้ดราม่าบังเกิดในช็อตนี้ครับหลังจากที่ตำรวจไล่เรียงข้อหาประมาทคนขับรถไปเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ถึงรอบของกรมขนส่งทางบก เมื่อวานระดับรองอธิบดีไป ร่วมแถลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รองอธิบดี
คุณเสกสมอัครพันธ์
ใช่ค่ะเป็นรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะ
นักข่าวยิงคำถามแรงตรง สรุปว่าประมาทใช่ไหม คนที่เข้าข่ายในกรณีนี้ประมาทกี่คน ตัวบริษัทเจ้าของรถเนี่ยนะ
บริษัท ด้วยไหม ประมาทด้วยไหม
เจ้าของบริษัท ชินบุตรทัวร์เจ้าของรถบัสมรณะเนี่ย ประมาทได้ไหม โอ้โห ลีลาการถามและอาการอึกอักของคนที่ต้องตอบคำถาม มันดราม่าซะเหลือเกิน
งั้นไปดูดีกว่า เชิญค่ะ
สรุปว่าประมาทไหมฮะ และประมาทกี่คน บริษัทประมาทไหม
ขอตรงนี้ขออนุญาตเรียนนี้ครับขอให้ข้อสรุปของพนักงานสอบสวนดีกว่าเนาะ นะครับ จะได้ชัดเจนคืออย่างนี้ต้องเรียนนี้ครับคือเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย ทั้งเอกสารทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมันต้องเอามารวบรวม เนาะอันไหนฟังได้ฟังไม่ได้ประมวลผลนะครับขัดแย้งกันยังไงนะครับ เราฟังจากตัวคนขับรถอย่างเดียวก็อาจจะไม่พอก็ต้องทั้งผู้โดยสารด้วยทั้งครูทั้งนักเรียนด้วย บุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุใกล้เคียงสภาพตัวรถสิ่งที่เราพบเป็นยังไงสิ่งที่เราเจอในเอกสารเป็นยังไงมันถูกต้องตรงกันไหมถ้าไม่ถูกนะครับ มันจะย้อนไปถึงตรงไหน รายละเอียดตรงนี้คือต้องรวบรวมทั้งหมดนะครับเพราะว่า มันเกี่ยวพันหลายส่วนเนาะนะครับ เพียงแต่ว่า ไปถึงตรงไหนใครต้องรับผิดชอบตรงนั้นเราก็ต้องดำเนินการนะครับ
ท่านครับขอ6ถังท่านลองฮะลองได้ไหมฮะขอ6ถังแต่ติดตั้ง11ถังเนี่ยไม่ประมาทนะ
เรากำหนดประเด็นการสอบสวนไว้ด้วย
คืออย่างนี้
เดี๋ยวนะครับ
ขอตรงนี้ขอเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนนะครับนะ
โอเค
ถามแบบ
ชอบจัง
ถามตรงประเด็นเลยนะ
คนถามนี่ตรงประเด็น
โดนใจที่คนอยากรู้
ก็ในเมื่อคนขับเจอข้อหาประมาท
ใช่ค่ะแล้วรถติดตั้งถังเกินเนี่ยใครต้องรับผิดชอบ
เจ้าของบริษัท ชินบุตรทัวร์ไปขออนุญาตติดตั้ง6ถัง ติดตั้งจริง11ถังมันมีประเด็นมาตรฐานความปลอดภัย เมื่อเกิดเรื่อง บริษัทเข้าข่ายประมาทด้วยไหม ผมเข้าใจ
นักข่าวที่ถามเหรอ
เจตนาของนักข่าว ผมเข้าใจเอาว่านักข่าวคนที่ถามต้องการจะจี้ให้กรมขนส่งทางบกตอบให้ได้ และก็ควรจะตอบด้วยนะสังคมก็รอฟังอยู่
ค่ะเพราะมันชัด
ดำเนินคดีคนขับไปแล้ว คำถามก็คือแล้วเจ้าของบริษัทจะโดนด้วยไหมล่ะ
เพราะว่าถังแก๊สติดตั้งเกินอะมันชัดอะใช่ไหม
รองอธิบดีก็ไปไม่เป็นเหมือนกันพยายามที่จะโยนไปที่พนักงานสอบสวน
รอผลสอบสวนรวบรวม
พยายามที่จะโยนไปที่ตำรวจ ครั้นพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณที่นั่งข้างๆผู้บัญชาการตำรวจพิสูจน์หลักฐาน จับไมค์ทำท่าจะตอบคำถาม
จะช่วยเหรอ
ก็ตัดบท จริงๆตำรวจจะช่วยตอบแต่ท่านรองก็ตัดบทท่านรองรวบเลย ขอให้เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนขอให้เป็นเรื่องของตำรวจ จึงเข้าใจได้ว่าเมื่อย้ำแต่คำนั้นน่ะนะจึงเข้าใจได้ว่าทำไม นักข่าวจึงจี้ถามเลย ขอ6ถังติดตั้ง11ถังแล้วเกิดเรื่อง ขนาดนี้แล้วยังไม่เข้าข่ายเจ้าของหรือบริษัท
ประมาทหรือไม่
ประมาทเลยครับ โอเคเข้าใจ
รอ